ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
ครับตอนนี้เราลองไปฟังเสียงคุณดาวเจ้าของบ้านกันนะครับ ว่าการซ่อมเสารอบนี้นะครับ ความรู้สึกก่อนหรือหลังในการตัดสินใจที่ใช้ทีม Service Terrace Construction กับช่างรู้คู่บ้านนั้น เป็นอย่างไรบ้างครับคุณดาวครับ
ก็ถ้าเป็นปกติเราจะจ้างช่างทั่วไปมาใช่ไหมเราก็จะแบบเหมือนเขาจะมาแค่แงะปูนเฉยๆแล้วเขาจะไม่เจาะแบบถึงเสาเหล็กข้างในเหมือนที่เราจ้างช่างมา
ครับ ครับ
แต่พอเรามาเห็นในสิ่งการทำงานที่เขาทำคือเรารู้สึกว่าเราประทับใจและเรารู้สึกว่า เราเราโอเคที่จะแบบเหมือนเขาสังเกตเจาะลึกไปถึงข้างในว่าเสาเหล็กที่ที่ปลูกมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วอ่ะมันผุหรือว่ามันก่อนหรือว่ามันขาดอะไรยังไงเขาก็จัดการซ่อมไปทีละ step ทีละ step จน พอเห็นสภาพตอนจบแล้วคือมันเหมือนแบบเหมือนไม่ได้ซ่อมอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราโอเคกับทีมแล้วเราก็พอใจกับการทำงานที่ทำค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากนะครับนี่เป็นเสียงสะท้อนจากเจ้าของบ้านวันนี้นะครับงานเสร็จเรียบร้อยส่งมอบขอบคุณมากครับคุณดาวครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับและนี่คือส่วนหนึ่งที่เป็นเสียงจากเจ้าของบ้านนะครับที่เห็นการซ่อมเสาต้นนี้นะครับนี่คือเสาต้นที่ซ่อมอย่างที่คุณดาวบอกนะครับว่าการทำงานนั้นเราจะรื้อ คอนกรีตออกจนถึงเห็นเหล็กที่เป็นสนิมแล้วถึงจะมีการเสริมเหล็กเข้าไปโดยเหล็กที่เหลือที่เป็นสนิมนั้นก็ใช้น้ำยาแปลงสนิม น้ำยาแปลงสนิมนั้นไม่ได้ทำหน้าที่ให้เหล็กแข็งแรงขึ้นนะครับแต่เป็นการหยุดหรือยับยั้งการเกิดสนิมอย่างน้อย สามถึงห้า ปีถ้าปล่อยเปลือยแต่พอเราทาน้ำยาแปลงสนิมไปแล้วก็เสริมเหล็กแล้วก็ทาด้วยอีพ็อกซี่แล้วก็ฉาบซ่อมด้วยปูนซ่อมโครงสร้างมันคือปูนซ่อมที่มี strength ที่มากกว่าปูนปกติซึ่งเป็นปูนซ่อมโครงสร้างที่มียี่ห้อในในท้องตลาดที่มีความเชื่อถือได้นะครับหลังจากนั้นการซ่อมที่นี่ถึงไม่ต้องเปิดกระเบื้องเพราะว่าเราไม่ต้องทุบส่วนนี้เนื่องจากการซ่อมส่วนของด้านล่างใช้คาร์บอนไฟเบอร์ในการฉาบซ่อมนั้นนะครับ ซี เอฟ อาร์ พี เนี่ย ปกติจะซ่อมแค่ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งเมตรแต่เนื่องจากเราเห็นรอยข้างบนเล็กๆนะครับเราก็เลยใส่เป็นเมตรห้าสิบเป็นการเสริมคาร์บอนไฟเบอร์หรือว่า ซี เอฟ อาร์ พี เข้าไปจนถึงเมตรห้าสิบแล้วก็ฉาบแต่ง เสานะครับแล้วก็ทาสีใหม่เพราะเสาต้นนี้ก็แทบจะมองไม่ออกว่าเป็นเสาที่มีการซ่อมแซมหรือแก้ไขนะครับแล้วก็ทาสีโดยภาพรวมของผนังชั้นล่างนะครับการทาไม่ได้ทาทั้งหมดนะครับสังเกตว่าเราทาแค่ผนังแล้วก็ไปตัดแค่แนวคานเพื่อให้ดูแล้วนะครับเป็นผืนเดียวกันโดยที่สีที่ก็จะเป็นสีเหลืองใกล้เคียงกันนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงานของทีม Service Terrace Construction นะครับแล้วก็ผมก็สัญชัยกนานช่างรู้คู่บ้านนะครับที่เรามาอยู่กันที่นี่แล้วก็ ให้เห็นภาพของการทำงานแบบนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและขอบคุณเจ้าของบ้านคุณดาวแล้วก็คุณพ่อคุณดาวนะครับที่ไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจมั่นใจกับทีมงานช่างรู้คู่บ้านแล้วก็ทีม Service Terrace Construction ขอบคุณมากครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา อยากจะหาทางแก้ไข